สวัสดีครับ ผมตูนนะครับจาก Bodyslam ครับ ก็เป็นตัวแทนของ พี่ๆอีก 4 คนนะครับ ที่อยากจะเชิญชวน แฟนๆ ทุกคนของดนตรีไทยทุกคนนะครับ ดนตรี แนวไหนก็ได้วงไหนก็ได้ที่คุณชอบที่เป็นแฟนอยู่ไปดูกันไปเชียร์กันที่ Big Mountain ซึ่งอยากให้ไปกันเยอะๆจริงๆ อันนี้เป็นส่วนตัวเลยคืออยากให้ ใครที่เป็นแฟนอะไรก็ได้ไปเชียร์กันไปสนับสนุนวงที่ตัวเองรักไปสนับสนุนเทศกาลดนตรีดีๆ ที่คนไทย จัดขึ้นมาเพื่อคนไทยกันเอง แล้วก็ หวังว่ามันไม่น่าจะต้อง หยุดอยู่แค่ปีเดียว อยากให้ทุกคนไปสนับสนุนกันมากๆ แล้วก็ อยากให้มันเดินทางจนมันกลายเป็นเทศกาลของทุกคนในเมืองไทยด้วย แล้วก็คนในภูมิภาคนี้ด้วย ซึ่ง สิ่งที่ มันจะทำให้เป็นอย่างนั้นได้คือทุกคนช่วยกันสนับสนุน แล้วก็ มันจะเป็นจุดเล็กๆที่เราน่าจะเดินทางไปพร้อมๆกันนะครับ ยังไงก็ฝากสนับสนุนเทศกาลดีๆแบบนี้ด้วย Big Mountain แล้วเจอ Bodyslam ได้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ครับผม เจอกันครับ
ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับสน ส่วนลึกในใจคน และใครจะรู้จริง